สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านไพ่ความรักของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะคะ ครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคม ครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคม สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ความรักของชาวพิจิกเป็นอย่างไรบ้าง ตามหน้าไพ่แม่หมอชุดแรกนะคะ เป็นความรู้สึกพลังงานความรู้สึกของชาวพิจิก แม่หมอเปิดไพ่แล้วนะคะ เพราะว่าตอนแรกอัดคลิปไปแล้วเนาะ แล้วมัน อืม มันมีปัญหานะคะ ก็เลยไม่อยาก ก็ยังใช้ไพ่ชุดเดิมที่แม่หมอเปิดนะคะ ไพ่ความรักของพิจิกมีไพ่หนึ่งดาบขึ้นมานะคะ ไพ่หนึ่งดาบ ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะตอนนี้คุณกำลังตัดสินใจนะคะกำลังใช้เวลาในการตัดสินใจ ไพ่ Wheel of Fortune แล้วก็ไพ่ The Lover คุณกำลังตัดสินใจเรื่องของความรัก ความรู้สึกของคุณกำลังตัดสินใจหรือว่ากำลังมุ่งมั่น กำลังมุ่งมั่นเพื่อจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้น ความรักพิจิกอาจจะอยู่ในสถานะแค่คนคุยสถานะคนกำลังคบกันอยู่หนึ่งดาบคือความมุ่งมั่นชัยชนะที่กำลังรอคุณอยู่ คุณกำลังมองไปข้างหน้า อยากสานความสัมพันธ์นะคะ การเวลาที่ผ่านมาคุณอาจจะคบกับเขาหรือว่ากำลังดูใจกันมานานแล้วล่ะ ไพ่หกดาบ เออขออภัยค่ะ ไพ่ห้าไม้เท้า เป็นไพ่ที่กำลังเดินไปข้างหน้า กำลังตัดสินใจหลายสิ่งหลายอย่าง ที่จะทำให้มันดีขึ้นนะคะ บางท่านชาวพิจิกอาจจะมุ่งมั่นในเรื่องของครอบครัวความรักในในครอบครัวนะปัจจุบันนี้นะคะ อยากจะทำอะไรให้มันดีขึ้นกว่าเดิม ไพ่สิบเหรียญนั่นแหละนะคะ แล้วก็ไพ่แปดดาบ เป็นไพ่ที่รัดกุมทุกสิ่งทุกอย่างกำลังรัดตัวคุณอยู่ หรือนะคะ ความสัมพันธ์นี้หรือความสัมพันธ์นี้เหมือนกำลังหาคำตอบให้ตัวเอง ชาวพิจิกบางท่านกำลังคบคุยกันอยู่ ก็มีเกณฑ์กำลังหาความหาคำตอบให้ตัวเอง หาสิ่งดีๆ หรือนะสิ่งที่ทำให้ตัวเอง ได้ให้คำตอบตัวเอง พิจิกบางท่านกำลังคบคุยเนี่ย ก็แปลว่าคุณต้องการความชัดเจน หรือกำลังดูคลุมเครือกันมานานวันเวลากำลังผันเปลี่ยนนะคะ การเวลากำลังทำงานของเวลาอยู่ ก็มีเกณฑ์ว่าพิจิกต้องการหาเหตุผล ต้องการหาคำตอบที่ให้ตัวเองเคลื่อนออกไป ตอนนี้คุณกำลังโฟกัสอะไรบางอย่าง เรื่องงานเรื่องเงินสำหรับครอบครัวนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นคู่ที่กำลังดูใจอยู่ก็ อืม มันถึงเวลาที่เราควรจะ พัฒนาความสัมพันธ์ได้แล้ว นะคะ พัฒนาความสัมพันธ์ได้แล้ว สิบถ้วย สิบเหรียญ มันเป็นช่วงที่ดีของคุณนะคะ หรือการกำลังคบกันมานาน ก็น่าจะเห็นผลเนาะ จะน่าจะให้คำตอบกันและกันได้แล้วนะ พิจิกควร เหมือนพิจิกต้องการเวลา ต้องการคำตอบ ถึงเวลาละ ถ้าหากว่าความสัมพันธ์นี้ไปต่อไม่ได้นะ ความสัมพันธ์นี้ไปต่อไม่ได้ พิจิกก็พร้อมที่จะเดินจากเหมือนกันนะคะ พิจิกก็พร้อมที่จะเดินจากแล้วนะตอนนี้นะคะ ถ้ามันไม่ดีขึ้นนะ นี่สำหรับความรู้สึกของคุณตอนนี้ ถ้าคุณคิดว่าคุณกำลังพยายามคิดว่าถ้าความสัมพันธ์นี้มันยังเหมือนเดิม มันยังไม่ชัดเจนนะคะ ก็พร้อมที่จะเดินจากเหมือนกัน ที่ผ่านมาปัญหาอุปสรรคมากมายนะคะ บางท่านบางคู่ที่กำลังมีปัญหาอยู่ตอนนี้ ก็กำลังทบทวนหาคำตอบให้ตัวเอง ทุกอย่างจะดีขึ้นนะสำหรับ พิจิกที่กำลัง มีปัญหาหรือตอนนี้เงียบหายไป หรือเรื่องราวอาจจะไม่ได้ เลิกราแต่ว่าหายไป นะคะ ก็มีเกณฑ์ว่าเออทุกอย่างน่าจะกลับมา แต่อาจจะมาช้านิดนึงนะ นี่คือความรู้สึกณตอนนี้นะคะ พิจิกต้องการหาคำตอบนี่แหละนะ แต่กำลังออยู่ในช่วงที่กำลังตัดสินใจนี่แหละ เจ็ดไม้เท้า ไพ่พระ นะคะ ไพ่ห้าดาบ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเขาเรียกว่ากึ่งกลาง คนละครึ่งนะจ๊ะ <laughs> สำหรับพิจิกที่กำลังเจอเหตุการณ์ที่ไม่ ได้ดั่งใจ มันถึงเวลาที่ควรจะต้อง หันหน้ามาคุยกัน มาปรับความเข้าใจ ตอนนี้มีปัญหา ก็ต้องมาคุยกันแล้วนะ จิตไม้เท้าคือคำตอบ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่คำตอบตรงนี้ คุณจะอยู่หรือไปนะคะสำหรับ ท่านที่กำลัง สับสนหรือกำลังอยู่ที่ การเวลาที่คบกันมานาน แต่ก็ยังไม่พัฒนา หรือมีปัญหามาโดยตลอด คุณรู้สึกละ ถึงแม้คุณจะคบต่อไปได้ แต่ความรู้สึกของคุณต้องการให้คำตอบตัวเองแล้วนะ พลังงานรอบตัวของคุณต้องการหาเหตุผล ต้องการหาความชัดเจน ต้องการความถูกต้องเรื่องของความรักนะจ๊ะ ก็ลองพิจารณา แต่ว่าถ้ามันยังไม่ดีพอแน่นอนคุณพร้อมจะเดินจาก คุณกำลังตัดสินใจและพร้อมเดินจากแน่นอนนะคะสำหรับชาวพิจิก ตอนนี้สำหรับชาวส่องนะคะ ของพิจิกก็เข้ามาอาจจะเข้ามาดูเนาะนะ ถ้ายังไม่ลังเลยังเลือกอะไรยังไม่ได้นะคะ ยังไม่ชัดเจนเนี่ย มีเกณฑ์ว่าพิจิกกำลังจะ เริ่มถอยแล้วนะนะคะ ต่อไป แม่หมอจะแบ่งไพ่ออกเป็นสองชุดนะคะ ชุดนี้ ใจเขาใจเรา ใจเขาใจเรา ตอนนี้พิจิกบางท่านกำลังเจอปัญหา มีบางสิ่งบางอย่าง กำลังต้องการคำตอบ มีคำถามในใจมากมายนะคะสำหรับบางท่าน ความสัมพันธ์นี้จะไปต่อได้ไหม ความสัมพันธ์นี้จะไปต่อได้ไหม แม่หมอเชื่อว่าท่านที่เข้ามาเนาะน่าจะเป็นท่าน คนที่เขากำลังมีปัญหานะคะ หรือว่าต้องการหาแนวทางสำหรับความรักที่ดีอยู่แล้วแม่หมอก็ขอให้ท่านมีความสุขนะคะ สมหวังยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอให้มีความรักความเอาใจใส่ซึ่งกันและกันเนาะ ไปให้ยาวนานที่สุดนะคะ เอาละเรามาดูไพ่ชุดที่สองของพิจิก พิจิกเขาคนนั้นคิดอย่างไร เขาคนนั้นคิดอย่างไร สถานะกำลังคลุมเครือ สถานะไม่ชัดเจน สถานะคนโสดได้เหมือนกัน และสถานะ ที่กำลัง อยู่ในช่วงของการตัดสินใจนะคะ อันนี้ชุดนี้ ชุดนี้ ชุดที่สองนี้แม่หมอเป็นไพ่ของพิจิกนะด้านล่างนะคะ แม่หมอแบ่งไพ่ออกเป็นสองชุดนะ สองชุดนะคะ ความรู้สึกของเรานะคะ กับความรู้สึกของเขา เอาไว้เป็นแนวทางนะคะ อย่าเก็บไปคิดไปเครียดนะ ไว้เป็นแนวทางนะคะ ความรู้สึกของคุณตอนนี้ King of Cup และ The Sun King of Cup คุณค่อนเอ่อคุณค่อนข้างที่จะ จิตใจกว้างนะ ให้ นะคะ ตอนนี้ความรู้สึกของคุณเริ่มดีขึ้นแล้วในความสัมพันธ์ ที่ผ่านมาคุณก็เครียดเหมือนกันนะ คุณต่อสู้ทุกสิ่งทุกอย่างในความสัมพันธ์นี้ แต่ตอนนี้หลายสิ่งหลายอย่างที่มาทำให้คุณรู้สึก คิดมาก เรื่องของความรัก คิดมากกับเรื่องราวต่างๆในความสัมพันธ์ แต่คุณก็ยังเก็บความรู้สึกอยู่ดี เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนที่เชื่อมั่นตัวเองสูง หรือเป็นคนเก็บเงียบ คุณพยายามต่อสู้ความรักครั้งนี้ เพื่อพยายามที่จะทำให้ความรักของคุณนั้นนะคะ ให้คำตอบตัวเอง อาจจะเป็นสถานะแค่คุณคุย หรือสถานะความรู้สึกที่ มีให้เขาแต่เรารู้สึกเก็บนะ ชาวพิจิกเก็บความรู้สึกไว้นิ่งๆนะคะ และพยายามที่จะดูแลเอาใจใส่เขา พยายามพยายามที่จะ ดูแลรักษาเขา นี่ คุณมีความจริงใจจริงๆนะคะ พิจิกมีความจริงใจจริงๆเลย นะ เขาคนนั้นคิดอย่างไรกับคุณเรื่องราวอาจจะสลับกันนะ เขาสองไม้เท้าค่ะ และก็ไพ่สี่ถ้วย ตอนนี้เขาอยู่นิ่งๆ อยู่ใน ความรู้สึกที่ต้องการพัฒนา ต้องการพัฒนาเรื่องของ ตัวเขา เรื่องของตัวเขาเขากำลังหาคำตอบให้ตัวเองเช่นเดียวกัน เขาค่อนข้างเป็นคนที่เชื่อมั่นตัวเอง นะคะ ตามสถานการณ์เหมือนกันนะ นะคะ ดูตามสถานการณ์ เป็นคนดูทิศทางดูความแน่นอนของปัจจุบัน คืออาจจะไม่เชื่ออะไรง่ายๆนะ เป็นคนเชื่อมั่นตัวเองนะ สิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นปัจจุบันเป็นสิ่งที่แน่นอนที่สุดสำหรับเขา เขาอาจจะคิดอย่างนั้น เขาไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นนู่นนี่นั่น เขาคิด ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด และตอนนี้ความรู้สึกของเขาเหมือนเขากำลัง ตัดสินใจอะไรไม่ได้นะ แต่ก็รับฟัง แต่ก็รับรู้ว่าเราอาจจะมีใจให้เขา เราอาจจะจริงดีกับเขา เขาก็พยายามที่จะต้อนรับความสัมพันธ์นี้เช่นเดียวกัน นะคะสำหรับคู่ที่กำลังคบคุยอยู่ตอนนี้ก็เป็นไปได้ว่าเขาเชื่อมั่นตัวเอง และในขณะเดียวกันเขา เห็นสิ่งปัจจุบันเป็นสิ่งที่ถูกต้องและเป็นสิ่งที่เขาต้องลงมือทำมากกว่า เขาเชื่อในสิ่งที่เขาปัจจุบันมากกว่า อ่า สี่ถ้วยตอนนี้มีคนหยิบยื่นความสัมพันธ์มานะ อาจจะเป็นเราด้วยและคนอื่นด้วย ก็ ยังไม่ตัดสินใจอะไร แต่ก็ พยายามที่จะเปิดใจเช่นเดียวกัน สำหรับเราเราเหมือนจะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้เรื่องราวมากมายอยู่ในหัวใจนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ไม่ลงเอยอะไรง่ายๆ ดังนั้นไม่ลงเอยอะไรง่ายตัดสินใจอะไรง่ายๆ ทำให้บางครั้งเรารู้สึกสับสนเครียดอยู่พอสมควร ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้จะไปต่ออย่างไรดี เราอาจจะเป็นฝ่ายที่จริงใจกับเขามากๆเลยนะพิจิกนะคะ แต่เขารู้สึกว่าเขายังเลือกอยู่นะ เอาเข้าตรงๆเขาก็ยังเลือกดูไปก่อน แต่เขาก็รับนะคะ ทีรับทีส่งก็ยังที่จะเปิดใจให้กับเราเหมือนกัน เขามุ่งมั่นไปเรื่องของความมั่นคงตัวเองมากกว่านะ ที่จะเน้นไปเรื่องของความรัก ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเราพิจิกนะคะ จะสานต่อไปได้หรือไม่ ขอไพ่แนะนำค่ะ ขอไพ่แนะนำค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นราชินีถ้วย ความสัมพันธ์นี้ไปต่อได้ไหม หรือจะ หยุดเพียงเท่านี้ เจ็ด เหรียญ นะคะ ดูแล้วเป็นการไพ่ของการรอคอยนิดนึง การเอาใจใส่ The Fool The Fool หกเหรียญการช่วยเหลือซึ่งกันและกันมานะแต่ก็ยังจับจับต้องไม่ได้ สามเหรียญยังเจรจาพูดคุยกันอยู่ หกเหรียญเออขอขออภัยค่ะหกดาบ นี่ไพ่ของความจริงใจปรากฏขึ้นแล้วไพ่ของคู่ ก็มีบ้างหนึ่งสองสามสี่เจ็ด ขออีก ให้ครบสิบใบเลยละกันนะคะ สองสาม ยิ่งเปิดก็ยิ่งดีนะไพ่ นี่นะ สิบถ้วยนะคะความสัมพันธ์นี้ ถึงแม้จะไม่ยึดติด แต่มีแนวโน้มจะเป็นไปในทางที่ดีขึ้นสำหรับคู่ที่กำลังคบคุยกันอยู่ณตอนนี้นะคะมีแนวโน้มที่จะไปต่อได้ดีและมีเกณฑ์ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึง ปลายทางเนาะดังนั้นความรักความสัมพันธ์ของชาวพิจิกที่กำลังคบคุยอยู่ตอนนี้หรือกำลังสับสนเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่นะคะก็ต้องให้เวลากันและกันไพ่ของความจริงใจไพ่ของความรักและไพ่ของคู่ครองนะคะบังเกิดขึ้นกับตัวคุณแล้วไพ่แนะนำบอกว่าให้คุณใจเย็นนะคะพยายามอย่าไปคิดเยอะอย่าไปเครียดมากนะบางอย่างต้องอยู่กับความเป็นจริงเขาคนนั้นของคุณนะคะเขายึดมั่นกับสิ่งที่เขาเป็นอยู่ทำตรงนี้ทำวันนี้ให้ดีที่สุดเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อคุณ ห่วงใยรักกันและดูแลใจกันและกันแน่นอนนะคะความรักความสัมพันธ์ของคุณจะดียิ่งยิ่งขึ้นไปและจะพัฒนามากขึ้นกว่านี้แน่นอนนะคะขออวยพรให้กับชาวพิจิกขอให้สมหวังเรื่องของความรักนะคะ เอาละเราไปต่อค่ะ คราวนี้เราไปพูดถึงอีกชุดหนึ่งนะคะชุดนี้เป็นช่วงที่สาม ช่วงที่สามคนโสด คนโสดนะขอ ขอเวลาขอ ให้กับ คนโสดกันบ้าง ช่วงนี้ไพ่ต้องการบอกอะไรคนโสดชาวพิจิกคะ ไพ่ต้องการบอกอะไรนะคะสี่เหรียญ สิบไม้เท้า อัศวินดาบค่ะ และก็สี่ดาบ ค่อนข้างคิดเยอะนะพลังงานของคนโสดนะคะค่อนข้างคิดเยอะเหมือนกันนะในขณะเดียวกันเนาะอย่าไปเร่งรีบความสัมพันธ์แอบดูแอบส่องเขาอยู่ตอนนี้ก็ใจเย็นๆก่อนนะในความสัมพันธ์ มีแน่นอนนะคะคนโสดถามว่าจะพบเนื้อคู่ไหมมีเกณฑ์จะเข้ามานะคะในครึ่งเดือนหลังของพฤศจิกมีเกณฑ์จะเข้ามาเออพฤศจิกขออภัยค่ะพฤษภาคม เดือนห้ายังยังไม่ไปถึงไปนู่นแล้วนะคะสิ้นปีแล้ว ตอนนี้ความรักความสัมพันธ์หรือว่าความเป็นไปของคนโสดพฤษภเอ่อ พิจิก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพิจิกเออพิจิกนะไปละไปใหญ่ละเออมาต่อค่ะ <laughs> ความรักของชาวพิจิกคนโสดในพฤษภาคมนะคะสี่เหรียญเป็นไพ่เมนหลักเรื่องการเงินนะคุณกำลังเน้นไปเรื่องของการเงินการงานนะคะมุ่งมั่นขยันฮึดหน่อยนะงานเข้ามาเข้ามาอาจจะหนักนิดนึงนะคะแต่ก็ต้องอึดนิดนึงนะคะลุยสู้นิดนึง ไม่นิดแหละลุยๆเลยนะคะสี่อ่าสามไม้เท้านะคะกำลังมุ่งมั่นเรื่องของงานเรื่องของเงินมีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนใหญ่ด้วยนะนะคะแต่เรื่องของความรักนะตอนนี้นะคะตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเป็นไปถามว่าจะเจอเนื้อคู่ไหมหรือคนถูกใจไหมมีเกณฑ์จะเข้ามามีคนให้ปิ๊งปิ๊ง อยู่บ้างนะคะมีปิ๊งมีคนเข้ามาปิ๊งปิ๊งแต่มันอาจจะไม่โดดเด่นทุกสิ่งทุกอย่างความรักมีความดูแลเอาใจใส่มีเกณฑ์กำลังจะเข้ามาสำหรับชาว พิจิกคนโสดในเดือนพฤษภาคมนะคะค่อยเป็นค่อยไป ความรักของคุณค่อยๆคืบคลานนะคะ หรือว่าตอนนี้กำลังแอบดูแอบส่องใครอยู่ก็เป็นไปได้ว่านะคุณต้องใจเย็นๆก่อนนะคะยังไม่ผุนผันแต่ว่ามีเกณฑ์จะเป็นไปได้คนที่คุณกำลังมองอยู่คนที่คุณกำลังแชทกำลังพยายามที่จะเข้าไปคุยก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นไปได้เพียงแต่ว่าคุณต้องใจเย็นนะเพราะเป็นอัศวินถ้วยค่อยๆเป็นม้าย่องค่อยๆดูแล support ดูแลเอาใจใส่เดี๋ยวคนคนนั้นนะคะ <laughs> ก็จะเออตกลงปรงใจเองนะคะสำหรับคนโสดที่ยัง กำลัง แอบดูแอบส่องใครอยู่นะดังนั้นในเดือน นี้นะคะเดือนพฤษภาคนโสดนะเน้นไปเรื่องงานเงินจะดีมากส่วนเรื่องความรักค่อยเป็นค่อยไป ค่อยเป็นไปนะคะ นี่แหละค่ะมีไพ่ห้าเหรียญมีไพ่อ่าเก้าดาบแล้วก็ราชาเหรียญคุณค่อนข้างหาเงินเก่งอยู่แล้วอย่างไรแล้วเนาะพยายามรับพลังงานบวกเข้ามาเยอะๆนะคะเป็นกำลังใจให้ตัวเองแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะแน่นอนนะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นสำหรับเรื่องการงานการเงินส่วนเรื่องความรักก็อย่างว่านั่นแหละนะค่อยเป็นค่อยไปนะคะและมีเกณฑ์จะเจอคนที่ใช่เมื่อเจอแล้วมันก็จะฉับพลันหรือตอนนี้ชาว พิจิก ในบางท่านอาจเจอคนที่ถูกใจแล้วนะแต่ก็ยังเก็บเงียบแอบมองเขาดูก็เป็นไปได้ดังนั้นนะค่อยๆดูนะคะเขาโสดหรือเปล่าเขาโอเคไหมเขาพร้อมไหมใจเย็นๆแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นสำหรับชาว พิจิกเดือนพฤษภาคมเนาะขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้แม่หมอมาโดยตลอดต้องขอขอบคุณจริงๆนะคะสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ ดูคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะเพราะว่าแม่หมอได้ปักหมุดไว้แล้วเนาะขอขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับการรับชมโอกาสหน้าเราพบกันใหม่สวัสดีค่ะ